อย่าทำน้องแรงพี่ ออนอย่าทำน้องแรงสิลูก
หยอกน้องทุกทีทำหนูแต่แรงๆผมมันหนีทุกทีเลย พี่ออนเห็นไหม ผมจะเล่นด้วยพี่ออนทำผมแรงอ่ะ ผมขึ้นไปแอบข้างบนดีกว่า พี่ออนแกล้งแก่ผม ไม่เห็นไหม ไม่เห็นไหม
ออนอย่าแกล้งน้องสิลูก
หนูเปล่าแกล้ง หนูอยากเล่นกับน้องอะแม่ น้องมันไปแอบอีกแล้ว โอ้ย ผมว่าไม่ไหวอะแม่ พี่ออนเต็มเก็บผมไม่ไหวนะแม่
พี่ออนจ๋าอย่าทำน้องแรงนะลูกนะ อย่าทำน้องแรงนะลูก เล่นกับน้องดีๆ
พุทโตต้องขึ้นที่สูงประจำเลย พี่ออนน่ะ
อย่าทำน้องแรงลูกนะ น้องตัวเล็กอยู่ อย่าทำน้องแรงลูก ตัวเล็กอยู่
หนูไม่ทำน้องแรงหรอกแม่ หนูรักน้อง หนูน้องๆนะ
ทำน้องแรงสิลูก ชวนน้องเล่นด้วยลูก ชวนน้องมาเล่นด้วย
อาตุ อุโตะอยากเล่นกับพี่ออนอยู่นะ แต่พี่ออนก็ทำแรงๆอ่ะ อุโตะอยากเล่นอยู่
พี่ออนอย่าทำน้องแรงนะลูกนะ
ออนไม่ได้ทำแรงนะแม่ ออนแค่หยอกเฉยๆ หยอกน้องเฉยๆ
ทำน้องแรงออนคะ นีออนคะ ทำฟูโตะแรงนะลูกนะ
โอ้ย
ออกมาเล่นข้างนอก เออ มาเล่นข้างนอกเถอะลูก อย่าทำน้องแรงลูก
โอ้ย ทำผมเป็นไรผมก็หงายท้องทุกทีเลยแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำน้องแรงออน ออนคะ ห่วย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  มา มาเดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้เลย เฮ็ดน้องแฮงเจ้เดี๋ยวเนี้